สวัสดีครับ อยู่กับผมแอดกีดและวันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าลูกสาวของฉันอยากเป็นนักผจญภัยแรง S เนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้น พวกเรามารับชมกันเลยดีกว่า และก่อนที่จะมารับชมกันนะครับ ผมขอให้ทุกคนนั้นกดไลค์ให้ผมคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้กล้าสายสปอยกันด้วยนะครับ หากพร้อมกันแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลย ตอนที่ 1 เปิดมาภาพได้เปิดมาณสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งในตอนนี้มันก็ได้มีชายคนหนึ่งกำลังต่อสู้กับสัตว์อสูรอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งดูเหมือนว่าเขากำลังจะเสียขาข้างหนึ่งไปนะครับ แล้วภาพก็ได้ตัดมาหน้าหลังจากนั้น ซึ่งดูเหมือนว่าเหตุการณ์ทั้งหมดก่อนหน้านี้นะมันเป็นเพียงแค่ความฝัน ซึ่งมันก็จะผ่านมาถึง 8 ปีแล้ว แต่ชายคนนี้เขาก็ไม่อาจลืมเรื่องในตอนนั้นได้เลยแม้แต่น้อย ซึ่งชายคนนี้เนี่ยเขามีชื่อว่าเบลนะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้ออกเดินทางไปในหมู่บ้าน ซึ่งก็จะมีเพื่อนพ้องเขามากมาย ซึ่งดูเหมือนว่าทางเบลนั้นจะเป็นที่รักของเหล่าชาวบ้านเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เขาก็จะเข้าไปช่วยเหลือทุกคน โดยที่ไม่เกี่ยงเลยแม้แต่น้อย ซึ่งในระหว่างที่เขากำลังเดินเข้าไปในป่า เพื่อที่จะเก็บสมุนไพรตามที่ถูกไหว้วานมา เขาก็ได้ยินเสียงเด็กคนนึงนะครับ ซึ่งเขาก็จะสงสัยว่านี่นะอาจจะเป็นมารยาลวงของเหล่าพิกซี่ก็ได้ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเขาก็ยังคงเดินไปตามเสียงนั้นอยู่ดี แล้วก็ได้เจอกับเด็กจริงๆนะครับ ซึ่งหลังจากได้เจอกับเด็กคนนี้ เขาก็ได้หลงรักอย่างทันที ว่าใครกันนะเอาเด็กมาทิ้งไว้ในสถานที่แห่งนี้ แต่หลังจากได้เห็นใบหน้าของเด็กคนนั้นทางเบลจึงได้ตัดสินใจที่จะรับเด็กคนนี้มาเลี้ยง และภาพก็ได้ผ่านไปณหลายปีหลังจากนั้น ซึ่งในตอนนี้เขากำลังฝึกซ้อมวิชาดาบให้กับเด็กคนนั้นนะครับ ซึ่งเด็กคนนี้เธอจะมีชื่อว่าเองเจลีน ซึ่งทางเบลนั้นเขาก็จะหลงรักเองเจลีนไปอย่างมากนะครับ กับลูกสาวคนนี้เนี่ยแถมเขายังเผลอฟาดแรงจนทำให้เองเจลีนนั้นถึงกับน้ำตานองมาอีก พอตั้งใจฟาดแรงเกินไปแล้วนะคะ ก็ลูกบอกว่าแม่พอออมมือยังไงล่ะ แล้วเองเจลีนก็ได้อ้อนขอก่อนนะครับ นี่ลูกอายุ 12 ขวบแล้วแท้ๆนะ ยังขี้อ้อนเหมือนเดิมเลยนะ แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มาทานอาหารด้วยกัน ซึ่งนี่นะล้วนแต่มีอาหารที่ทางแองเจลีนชอบเป็นอย่างมากเลยนะครับ ส่วนทางคุณพ่อหรือทางเบลนั้น เขาก็จะทำให้อย่างสุดฝีมือไปเลยล่ะ แต่หากลูกชอบแล้วก็จงขอบคุณพระแม่ธรณีซะ แล้วหลังจากนั้นทางแองเจลีนเธอก็ได้มาบอกกับทางเบลนะครับ ว่าพรุ่งนี้แล้วสินะที่หนูจะต้องเข้าไปเมืองหลวงนะจะไม่สามารถช่วยพ่อได้อีกแล้วนะ ซึ่งดูเหมือนว่าทางแองเจลีนนั้น เขาอยากจะช่วยพ่อทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะนี่ก็ไม่รู้ว่าจะได้มาเจอกันอีกเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งเส้นทางในการเป็นนักผจญภัยของเธอ มันก็ช่างเหมือนกับทางเบลซะเหลือเกิน ซึ่งทำให้ทางเบลนั้นภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้ไปอย่างมาก แล้วก่อนที่เขาจะเข้านอนนั้น พวกเขาก็ได้มานั่งกอดกันนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่มีความสุขสุดๆไปเลยล่ะ แถมแองเจลีนยังได้บอกมาว่าหนูจะปกป้องคนที่อ่อนแอ และทำเหมือนพ่อให้ได้เลยค่ะ แล้วภาพก็ตัดมาในเช้าวันต่อมา ซึ่งในตอนนี้ทางแองเจลีนเธอก็จะออกเดินทางแล้วนะครับ ส่วนทางเบลก็ได้บอกลา นักผจญภัยน่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีชีวิตรอดต่อไปเพราะอย่างนั้นอย่าฝืนตัวเองเป็นอันขาดล่ะงั้นไปดีมาดีนะแล้วภาพก็ตัดมาที่เมืองหลวงสิ่งนี้ดูเหมือนจะกินเวลาผ่านมาหลายปีแล้วนะครับจนทางแองเจลีนเธอก็ได้โตเป็นสาวเลยด้วยแถมยังอยู่ในระดับ rank S อีกต่างหากซึ่งเธอก็ได้เข้าไปโจมตีกับไวเวิร์นพร้อมกับปาร์ตี้ของเธอซึ่งทั้ง3คนนั้นล้วนแต่มีฝีมือที่ยอดเยี่ยมทุกคนได้ประสานงานกันเป็นอย่างดีแล้วก็ได้ทางแองเจลีนน่ะเป็นคนปิดฉากซึ่งเหล่านักผจญภัยคนอื่นนั้นถึงกับอึ้งไปเลยนะครับสุดยอดเลยนะโจมตีเพียงครั้งเดียวก็สามารถปราบไวเวิร์นตัวนั้นได้ทั้งที่แม้แต่ระดับ rank A ยังไม่สามารถเอาลงได้เลยอยู่ว่านั่นคือเด็กที่เขาล่ำลือกันอย่างนั้นหรอนักผจญภัย rank S เวอร์คิวรีเกซานิสนะแล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆของแองเจลีนก็ได้เข้ามาทักทายนะครับวันนี้ดูอารมณ์ดีจังเลยนะแองจี้ซึ่งดูเหมือนว่าเหตุผลที่เธออารมณ์ดีนั้นเพราะในที่สุดเธอจะได้กลับไปพบกับคุณพ่อในรอบ5ปีเชียวนะซึ่งเธอก็จะตั้งตารอวันนี้มาโดยตลอดและหลังจากนั้นเธอก็ได้ขอตัวเพื่อนๆและไปเตรียมตัวเพื่อที่จะออกเดินทางดีกว่านะส่วนทางเบลในตอนนี้เขาก็กำลังกำจัดวัชพืชในสวนอยู่เลยล่ะและดูเหมือนว่าจะมีจดหมายมาจากแองเจลีนส่งมาถึงเขาด้วยนะครับหลังจากที่เขาได้เปิดอ่านนั้นเขาก็ถึงกับดีใจไปเลยล่ะเพราะในที่สุดแองจีลูกสาวของเขาก็จะทำตามความฝันได้แล้วคือการเป็นนักผจญภัย rank S แถมยังมีข่าวดีเรื่องที่ว่าเธอจะกลับมาหาเขาในเร็วๆวันนี้ด้วยล่ะซึ่งเหล่าชาวบ้านก็จะดีใจกับเรื่องนี้เพราะเธอน่ะถือเป็นหน้าเป็นตาของหมู่บ้านเลยล่ะแบบนี้ต้องจัดงานเลี้ยงฉลองให้หน่อยแล้วซึ่งทางเบลเขายังขี้โม้ไปอีกว่าในตอนนี้ทางแองเจลีน่ะอยู่ระดับนักผจญภัย rank S แล้วและตามการจับอันดับของกิลด์นักผจญภัยออเฟนเห็นว่าเธออยู่อันดับหนึ่งด้วยนะซึ่งเป็นลูกสาวที่น่าภาคภูมิใจที่สุดเลยล่ะแต่นี่ก็ผ่านมา5ปีแล้วนะพอรอที่จะเจอลูกสาวตลอดเลยล่ะและภาพก็ได้ตัดไปที่ทางแองเจลีนอีกครั้งซึ่งเธอก็จะร้องเพลงไปเพราะก็จัดของไปอย่างมีความสุขส่วนเพื่อนๆของเธอนั้นก็ชักอยากจะสนใจเรื่องของพ่อของแองเจลีนแล้วนะครับว่าพ่อน่ะเป็นคนแบบไหนกันนะซึ่งทำให้คนคนนั้นน่ะชอบได้มากถึงขนาดนี้ซึ่งแองเจลีนก็ได้ชวนทั้งคู่นั้นออกเดินทางไปด้วยกันกับเธอสิแต่ดูเหมือนว่าเงื่อนไขในการลาหยุดของแองเจลีนนั้นพวกเขาทั้งสองคนจึงจำเป็นจะต้องไปร่วมปาร์ตี้กับคนอื่นชั่วคราวน่ะไม่อย่างนั้นทางแองเจลีนก็ไม่สามารถหยุดได้แต่ทางครูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพ่อของแองเจลีนน่ะเป็นคนแบบไหนซึ่งแองเจลีนก็ได้พูดบัฟไปต่างๆนานาว่าเขาน่ะทั้งแข็งแกร่งและก็เท่แถมเป็นพ่อที่ใจดีฉันน่ะภาคภูมิใจมากๆเลยล่ะแถมทางพ่อของเธอนั้นยังเป็นนักผจญภัยอีกด้วยนะแต่ถึงจะเป็นอดีตแล้วนะแถมอีกอย่างหนึ่งฝีดาบและความรู้ในฐานะนักผจญภัยของฉันล้วนแต่ได้มาจากพ่อทั้งหมดเลยนะซึ่งเพื่อนๆของเธอนั้นถึงกับตกใจไปเลยแถมทางแองเจลีนยังได้พูดมาอีกว่าเธอน่ะยังไม่แม้แต่จะฟาดดาบโดนทางพ่อของเธอเลยแม้แต่ครั้งยิ่งทำให้เพื่อนๆนั้นตกใจเข้าไปใหญ่งั้นเองเหรอระดับแองเจลีนเนี่ยนะสุดยอดไปเลยนะและในระหว่างนั้นเองจู่ๆทาง guild master ก็ได้เคาะประตูและเข้ามาหาพวกเธอนะครับแองเจลีนที่เห็นสีหน้าของ guild master เธอนั้นถึงกับทำตาขมวดคิ้วไปเลยล่ะทำไม guild master ถึงมาอยู่ที่นี่กันล่ะคะซึ่งดูเหมือนว่า เขาจะมีเรื่องด่วนเข้ามานะครับอยากจะให้ทางแองเจลีนและเพื่อนพ้องน่ะไปจัดการกับฝูงกีก้าแอนกับนางพญาน่ะซึ่งทางแองเจลีนก็ต้องขอปฏิเสธไปอยู่แล้วเพราะเธอน่ะสัญญาไว้แล้วว่าจะกลับไปหาพ่อแถมนี่นะก็เป็นวันลาหยุดของเธอด้วยซึ่งทาง guild master ก็ได้พูดไปว่าได้โปรดช่วยเหลือทีเถอะมีคนเสียชีวิตแล้วนะซึ่งพอคำคำนี้เองมันจึงทำให้เธอนั้นนึกถึงคำของพ่อจึงไม่มีทางเลือกได้แต่กัดฟันและสุดท้ายก็ต้องออกไปจัดการกับเหล่าสัตว์ประหลาดพวกนั้นนะครับซึ่งในตอนนี้นะเธอจะโกรธจัดไปอย่างมากพวกแมลงเฮงซวยฉันจะจัดการพวกแกเหี้ยนไปเลยล่ะและหลังจากได้จัดการมาได้เสร็จภาพก็ได้ตัดมาที่ทางเบลนะครับซึ่งในตอนนี้เขาก็กำลังนั่งรอลูกสาวของเขาอย่างใจจดใจจ่อไปเลยล่ะแต่ดูเหมือนว่าคนที่มานั้นกลับไม่ใช่ลูกสาวแต่เป็นคนส่งจดหมายเนี่ยสิซึ่งจดหมายที่ส่งมานั้นก็เป็นของทางลูกสาวซึ่งเนื้อความก็มีอยู่ว่าพอดีมี quest เร่งด่วนเข้ามาน่ะหนูเลยยังไม่ได้กลับบ้านนะคะซึ่งทางเบลก็อยากจะเจอลูกสาวเร็วๆบ้างจังนะและหลังนั้นทางแองเจลีกับเพื่อนพ้องของเธอนั้นก็ได้ออกกำจัดเหล่าอสูรมากมายเลยนะครับซึ่งเธอในตอนนี้ก็จะโกรธจัดไปอย่างมากเพราะวันหยุดถูกรบกวนแถมยังต้องเลื่อนไปอีกเลยทำให้การเจอคุณพ่อนั้นต้องล่าช้าไปอีกซึ่งเธอก็ได้กำจัด quest ของทาง guild master จนเฮี้ยนไม่เหลือเลยแม้แต่ quest เดียวทำเอา guild master เองถึงก็สงสัยเหมือนกันนะครับแบบนี้มันรวดเร็วเกินไปหรือเปล่านะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะทำ quest ได้มากถึงขนาดนี้ซึ่งทางพนักงานเกียวก็ได้ยิ้มและพูดออกมาว่าสงสัยคงจะอยากรีบกลับบ้านให้ไวนะคะและภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นในที่สุดตอนนี้พวกเขาก็ได้เดินทางกลับบ้านสักทีนะครับซึ่งทางแองเจลีก็จะมีความสุขอย่างสุดๆในตอนนี้ก็ออกมาจากออเฟนได้1สัปดาห์แล้วในที่สุดก็จะใกล้ถึงแล้วสินะแต่การเดินทางของเธอนั้นก็ยังไม่วายยังถูกไหว้วานให้ไปคุ้มครองสินค้าระหว่างวันหยุดแท้ๆแต่มันก็ยังไม่เป็นอะไรหรอกนะเพราะยังไงซะรีบจัดการงานนี้ให้เสร็จเธอก็จะได้เจอกับพ่อแล้วแต่ในทันใดนั้นเองจู่ๆก็ได้มีม้าวิ่งผ่านมานะครับซึ่งดูเหมือนว่าขณะนั้นจะมีเหล่าโจรที่กำลังปล้นชิงทรัพย์ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีเด็กผู้หญิงที่กำลังถูกเหล่าโจรกำลังรุมทำร้ายอยู่นะครับซึ่งแองเจลีที่เห็นอย่างนั้นเธอถึงก็โกรธจัดไปเลยพวกแกถ้าไม่อยากตายแล้วก็จงทิ้งเด็กคนนั้นไว้และไสหัวไปจากที่นี่ซะซึ่งเหล่าโจรกีกี้นั้นถึงกับหัวเราะไปเลยนะครับมาแค่คนเดียวคิดจะดูถูกจำนวนของเราอย่างนั้นหรออย่าปากดีไปหน่อยเลยนะซึ่งในตอนนี้นะทางแองเจลีเธอจะไม่สบอารมณ์อย่างสุดๆเป็นเพราะพวกแกแท้ๆเวลาในการเจอกับพ่อของฉันจึงลดน้อยลงไปแล้วเธอก็ได้บุกทะลวงเข้าไปจัดการกับเหล่ากีกี้ภายในพริบตาเดียวนะครับแล้วเธอก็สามารถช่วยเด็กคนนั้นออกมาได้และหลังจากนั้นแองเจลีก็ได้พาเด็กสาวมาหาที่รถม้านะครับซึ่งเธอก็จะขอขอบพระคุณทางแองเจลีไปอย่างมากที่ได้ช่วยเหลือชีวิตของเธอเอาไว้ซึ่งเธอก็จะมีชื่อว่าเซแลนนะครับแถมยังเป็นบุตรสาวคนที่3ของตระกูลบอโดอีกด้วยซึ่งมันก็จะเป็นตระกูลที่ยิ่งใหญ่และไม่ใช่น้อยทำเอาไอ้หัวน้ำเงินนั้นถึงกับตกใจคุณหนูของตระกูลบอโดอย่างนั้นหรอซึ่งเธอก็จะเป็นคนใหญ่คนโตและไม่ใช่น้อยซึ่งทางแองเจลีจึงได้พูดมาว่าถ้าเป็นคนใหญ่คนโตขนาดนั้นควรจะมีคนคุ้มกันมากกว่านี้หน่อยสินะแต่ทำไม ถึงมีคนคุ้มกันแค่คนเดียวเองล่ะซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนี้นะพ่อของเธอกำลังป่วยหนักเธอจึงอยากจะรีบไปดูใจพ่อของเธอให้ไวที่สุดนะครับก็เลยได้จัดกลุ่มการเดินทางแบบเร่งรีบขึ้นมาโดยมีม้าแค่2ตัวเท่านั้นและในตอนนี้นะม้าของเธอก็ได้หายไปแล้วแต่ถ้าจะให้เดินทางต่ออีกคงต้องใช้เวลาอย่างน้อยสัก4วันครึ่งซึ่งเมื่อแองเจลีได้ฟังว่าพ่อของเธอป่วยเธอจึงไม่รอช้านะครับรีบให้ความช่วยเหลืออย่างไวแล้วก็ได้บอกให้หัวน้ำเงินนั้นรีบเดินทางกลับบอร์โดอย่างด่วนส่วนค่าสินค้าและค่าเสียเวลาทางแองเจลีจะเป็นคนออกให้เองทั้งหมดนะครับซึ่งทางเซแลนนั้นเธอก็จะยิงขอบพระคุณไปอย่างมากทั้งที่ได้มาช่วยชีวิตเธอและแท้ๆแต่กลับจะต้องมาช่วยเธอในเรื่องนี้อีกซึ่งทางแองเจลีนั้นเธอก็จะนึกถึงพ่อของเธอเหมือนกันนะครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นทางเซแลนน่ะพ่อของเธอกำลังป่วยอยู่ด้วยเพราะอย่างนั้นจึงอยากจะช่วยเหลือเธอไว้ก่อนนะซึ่งหัวน้ำเงินจึงได้ถามไปว่าแล้วพ่อของคุณเอนเจลี่ล่ะและหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางไปที่บอร์โดนะครับซึ่งเธอก็ได้ส่งจดหมายมาหาทางเบลอีกด้วยดูเหมือนจะมีเรื่องเกิดขึ้นสินะพยายามน่าดูเลยนี่และในระหว่างที่ทางเบลนั้นกำลังอ่านจดหมายอยู่จู่ๆก็ได้มีเด็กๆเข้ามาเรียกเขาเอาไว้ซึ่งดูเหมือนว่าจะให้ทางเบลนั้นพาเข้าไปในป่าหน่อยนะครับขอโทษด้วยนะครับพอดีเด็กพวกนี้เร่งรีบมาน่ะและหลังจากนั้นทุกคนก็ออกเดินทางเข้าไปในป่าซึ่งได้ทางเบลนั้นเป็นคนคุมและดูแลไว้ให้นะครับพวกเราไม่ได้มาเที่ยวเล่นกันนะเพราะอย่างนั้นจงดูรอบๆเอาไว้ให้ดีแล้วพีด้านหน้าเป็นยังไงบ้างล่ะซึ่งด้านหน้านั้นก็จะมีใบไม้ที่ไหวตามลมมีเสียงน้ำที่ไหลรินและที่สำคัญดูเหมือนจะมีกลิ่นที่สดชื่นไหลเข้าไปถึงปอดเลยด้วยซึ่งดูเหมือนว่าสิ่งนั้นมันจะคือคิมซิกมิเซรีเหมือนจะเป็นสมุนไพรบางอย่างซึ่งมันจะเติบโตได้ดีในน้ำสะอาดเพราะอย่างนั้นเรารีบหาแหล่งน้ำที่อยู่แถวนี้กันดีกว่าแต่ที่สำคัญทางเบลยังได้บอกทุกคนไปว่าห้ามใจจดใจจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นอันขาดเพราะที่นี่นะเป็นป่าอาจจะมีสัตว์ป่าหรือสัตว์อสูรโผล่มาตอนไหนก็ได้นะซึ่งหลังจากที่ทุกคนรับทราบพวกเขาก็ได้มาถึงลำธารกันแล้วนะครับซึ่งทางเบลก็ได้ปล่อยให้เด็กๆทุกคนนั้นออกไปตามหาสมุนไพรที่ว่านั่นซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้เองมันยิ่งทำให้เบลนั้นนึกถึงลูกสาวของเขาขึ้นมาใหญ่เพราะเขามักจะพาทางแองเจลีมาที่นี่อยู่บ่อยครั้งแถมเป็นเด็กสาวที่สอนเพียงแค่ครั้งเดียวก็จำได้แล้วซึ่งท่าทางดูแล้วคงจะไม่ใช่เด็กที่ซึมซับได้ไวกว่าเด็กปกติคงจะเหนือกว่านักผจญภัยแรงเอสในสักวันเป็นแน่ซึ่งมาเทียบกับเราแล้วไอเรามันก็แค่คนหนีสังคมที่ทอดทิ้งงานมาก็เท่านั้นคนอย่างเรานี่มันแต่ถ้าเราไม่กลับมาที่โทเนลล่าคงจะไม่ได้เจอกับแองเจลี่แน่อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแหละนะและทันใดนั้นเองก็ได้มีเสียงเด็กคนหนึ่งร้องขึ้นมานะครับเราดูเหมือนว่ามันจะมีอสูรต้นไม้กินคนปรากฏตัวขึ้นซึ่งทางเบลเรียกอย่างนั้นเขาจึงได้รีบพุ่งตัวเข้าไปพร้อมกับฟันมันเพียงแค่ฉับเดียวมันถึงกับตัวแหลกสลายไปเลยล่ะแต่เขาก็พลาดท่าถลายลื่นได้ตกลงน้ำไปซะอย่างนั้นสารรูปดูไม่ได้เลยนะถ้าเป็นแองเจลี่คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนและภาพก็ได้ตัดไปที่แองเจลี่อีกครั้งซึ่งในตอนนี้นะแววตาของเธอก็โคตรจะน่ากลัวไปเลยล่ะเพราะเธอได้ทำ quest และสะสมความเครียดไว้อย่างสุดๆเพราะจนกระทั่งถึงตอนนี้เธอก็ยังไม่สามารถกลับไปหาพ่อของเขาได้เลยเธอจึงได้ทำงานให้หนักขึ้นเพราะหวังว่า วันหยุดยาวรอบหน้าน่ะทางกิลจะได้ไม่มีข้ออ้างอะไรทั้งนั้น ซึ่งเพื่อนๆของเธอที่เห็นว่าเองเจลี่นั้นดูเหมือนจะเครียดสะสมมากเกินไปนะพวกเธอจึงอยากจะแนะนำอะไรดีๆให้นะและหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มานั่งกินขนมหวานด้วยกันนะครับซึ่งทางเองเจลี่ที่เห็นขนมหวานนั้นเธอถึงกับน้ำลายย้อยไปเลยล่ะแถมนี่นะมันยังอร่อยสุดๆไปอีกด้วยซึ่งเองเจลี่ก็จะกินอย่างไม่บรรยะบรรยังจนลามไปถึงของเพื่อนของเธอด้วยแต่ในระหว่างนั้นเธอก็ได้นึกถึงทางพ่อของเธอนะครับอยากจะป้อนขนมหวานให้กับพ่อบ้างจังเลยนะซึ่งหลังจากที่เองเจลี่ได้พูดถึงพ่อของเธอนั้นมันก็ทำให้เพื่อนพ่อของเขานั้นอยากจะรู้จักพ่อของเองเจลี่ให้มากกว่านี้นะครับแต่ถึงจะเป็นยังไงซะอย่างน้อยๆเธอก็ได้ช่วยเหลือบุตรีเขาบอโดไว้นี่ซึ่งนั่นนะเป็นเรื่องที่สุดยอดมากเลยนะแต่ทางเองเจลี่เธอจะไม่อยากได้เรื่องแบบนั้นสักเท่าไหร่เพราะเธอน่ะอยากจะเจอกับพ่อมากกว่าแต่ยังไงซะอย่างน้อยๆเซเลนก็ได้เจอกับพ่อของเขาแล้วด้วยนี่ซึ่งเธอรอบหน้าน่ะจะต้องรีบกลับไปหาพ่อของเธอให้ได้และจะต้องทำ quest ความเร็วสูงระดับนี้ต่อไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้ทางกิลนั้นมิอาจปฏิเสธเธอได้อย่างแน่นอนซึ่งในตอนนี้นั้นหลังจากที่เอเจลี่ได้ทำงานอย่างหนักหน่วงมันจึงทำให้เงินของพวกเขานั้นเริ่มจะเฟ้อแล้วนะครับซึ่งทางไอหัวส้มไอหัวชมพูจึงได้ตัดสินใจว่าแทงงั้นเงินที่เหลือมากมายจะเอาไปบริจาคให้กับเด็กบ้านเด็กกำพร้าซึ่งดูเหมือนว่าพวกเธอน่ะจะเกิดและโตที่บ้านเด็กกำพร้านะครับพวกเธอจึงได้เปรียบซิสเตอร์เป็นเหมือนแม่ของเธอเลยล่ะแถมพ่อนั้นพวกเธอก็ไม่เคยรู้จักหรือไม่เคยมีเลยด้วยซ้ำซึ่งทางเอนเจลีเธอก็เพิ่งรู้เรื่องราวพวกนี้จากเพื่อนของเธอเลยนะครับทั้งๆที่อยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนานแต่ก็ไม่เคยรู้เรื่องส่วนตัวของกันเลยนี่ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ถามเรื่องราวของเอนเจลี่ว่าทางเธอล่ะเป็นยังไงบ้างซึ่งเธอก็ได้เล่าไปนะครับว่าเธอน่ะถูกท่านพ่อเก็บมาเลี้ยงซึ่งมันก็ยิ่งทำให้ไอหัวส้มไอหัวชมพูนั้นอยากรู้เรื่องของทางเอนเจลี่มากกว่านี้จังเลยขอร้องให้เธอนั้นช่วยเล่าให้ฟังมากกว่านี้หน่อยสิแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ทางเบลอีกครั้งซึ่งในตอนนี้นะทางเอนเจลี่ก็ได้ส่งจดหมายให้กับทางเบลอีกแล้วซึ่งเนื้อความก็เป็นเรื่องราวที่เธอได้อยู่ใน rank นักผจญภัย rank S พร้อมกับมีปาร์ตี้เป็นครั้งแรกได้ด้วยนะถึงตอนแรกจะไม่ค่อยเข้าขากันมากสักเท่าไหร่แต่ในตอนนี้ดูเหมือนจะร่วมมือกันได้ดีเลยล่ะแถมพวกเธอก็พึ่งพาได้ดีมากเลยนะคะซึ่งไอหัวส้มดูเหมือนเธอจะมีชื่อว่าอเนซ่าซึ่งมีอายุมากที่สุดแถมยังเป็นคนที่จริงจังยิงธนูเข้าไป100 ดอกเธอก็มักจะเข้าเป้าทั้ง100 นัดเลยนะคะแถมยังเป็นคนที่ต่อรองงานได้เก่งอีกด้วยส่วนอีกคนหนึ่งเธอมีอายุมากกว่าเพียงแค่1 ปีซึ่งเธอก็เป็นจอมเวทสายฟ้าซึ่งเธอก็จะมีชื่อว่ามิเรียมนะครับซึ่งหลังจากที่พ่อของเขาได้ฟังอย่างนั้นมันก็ยิ่งทำให้เขานึกถึงทางเองเจลี่มากกว่าเดิมพร้อมกับอยากจะเจอกับเองเจลี่ให้ไวที่สุดจังพอคิดถึงลูกจังเลยนะเองเจลี่แล้วก็ได้จบตอนที่1
ก่อนที่จะปิดคลิปวิดีโอนี้ ถ้าคุณผู้ชมถูกใจหรือว่าชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะ